ขนส่งก็ได้มาส่งของเป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามา รีวิวสินค้ากันนะครับท่านผู้ชมว่าสินค้าตัวที่ผมสั่งมาจะเป็นอะไรครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับผม ไปเลยครับ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ขนส่งก็ได้มาส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เมื่อกี้พี่ขนส่งก็ เดี๋ยวมาแกะกันเลยครับ เอาง่ายๆนี่ครับสถานที่ ที่จอดรถครับผม เดี๋ยวแกะกันเลยครับ เดี๋ยวแกะให้ท่านผู้ชมดูว่าผมสั่งอะไรมาครับผม เพราะว่ากะว่าจะทำ อ่าทำรั้วด้วยทำบ้านด้วยนะครับผม ก็เลย จะสั่งของเข้ามานะครับ จะทำเองนะครับผม ไม่ต้องจ้างช่างครับผม เดี๋ยวเราซื้อเครื่องมือ เครื่องมือช่างเองนะครับ จะมาแกะดูครับว่าข้างในจะเป็นยังไงครับ อ่าขนส่งก็แพ็กเกจของมาดีนะครับเนี่ย ส่งของโอเคเลยครับผม เราต้องมาดูชิ้นงานข้างในกันครับว่าจะเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ อ่าชิ้นงานก็ออกมาประมาณนี้นะครับผมใส่น้ำมันมานะครับ กันเพื่อกันสนิมนะครับผม น้ำมันมาเยิ้มเลยนะครับ ดูครับนู่นครับ น้ำมันเยิ้มเลยครับผม ก็ถือว่าโอเคครับท่านผู้ชมนี่ครับ ใส่ถุงครอบมานะครับ โอ้ชิ้นงานได้สวยมากเลยครับผม ราคานี่สองร้อย สองร้อยกว่าบาทนะครับผม นี่ครับเขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับผม ราคานี้หาซื้อยากนะครับ จากปกติอ่าหกเก้าเก้าครับผม ตอนนี้ลดเหลืออยู่สองร้อยสี่ประมาณสี่ห้าครับครับผม นี่ครับ ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ครับกรรไกรตัดอ่าตัดเด็กนะครับผมตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ใหญ่นะครับ สองร้อยกว่าบาทนะครับผม จากราคาหกร้อยเก้าเก้านะครับ นี่ครับผม ฟันก็สวยนะครับ ฟันตัวตัดก็สวยนะครับผม ไม่ไม่ห่างนะครับ เป็นถี่นะครับผม นี่ครับ เขาทางร้านล็อกไว้อยู่นะครับ เรายังไม่แกะให้เทสให้ดูนะครับ เพราะว่าเรามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับ ตอนที่ขนส่งมาส่งนะครับ เดี๋ยวจะจะดูรีวิวอีกทีนึงก็ตอนเอาไปตัดเด็กครับว่ามันจะตัดดีไหม อ่าสำหรับคลิปนี้ใครชื่นชอบการรีวิวสินค้าก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ฝากด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สำหรับตัวนี้วิธีใช้ก็ใช้ง้างนะครับผมผมครับ ใช้ขานะครับ ตัวนี้ไม่ต้องขันนะครับผมร้านล็อกไว้อย่างนี้ก็ใช้งานได้เลยครับผม เมื่อกี้ นี่ครับ ใช้ใช้ขาประคองนะครับผมนี่ครับ ก็โอเคนะครับ ปากก็สามารถตัดได้กว้างนะครับ สวยงามครับผม ตัวนี้ก็ ใช้งานง่ายครับผม ไม่มีมือนะครับต้องใช้ขาช่วยนะครับผม นี่ครับเพราะว่าถ่ายมือเดียวครับผม ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ